สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะฮะชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับซึ่งนั่นแหละนะครับสำหรับในเลขที่ออก28แล้วก็46เนี่ยนะครับซึ่งในครั้งก่อนเลขที่ออกนะฮะในที่ใน11กับ57เนี่ย นะครับ ล่าสุดเนี่ยทั้ง2ช่วงเนี่ยนะครับก็ให้เด่น4เด่น5มาเหมือนกัน นะครับแล้วก็นะครับผลที่ออกนี่ก็มีในที่ในเด่น4นะครับผลออก46เนาะแต่เนี่ยมัน45นะครับบางท่านก็นำไปจับเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับแต่ก็เนี่ยมันก็ออกเลขเดิมๆวนๆซ้ำๆอยู่ในนี้แหละนะครับซึ่งในล่าสุดเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมให้ไปนะครับ เนี่ยเผื่อมันจะออกในชุดนี้นะฮะเพราะว่ามันมักจะไปออกย้อนหลังนะครับที่ออก28ในที่ในล่าสุดเนี่ยนะครับ ล่าสุดออกไปในที่ใน ถัดมาจากตรงนี้ก็จะเป็นในที่ใน46 4 6 2 8 4 6เนี่ยนะครับก็ไปเอาครั้งก่อนเนาะเนี่ย ที่ให้ไปนะครับเพราะว่าทำไมถึงให้28นะเพราะว่ามันให้มาซ้ำกันกับในข้างบนตรงนี้นะครับ ก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับบางท่านก็กดเลื่อนไปเลื่อนมานะฮะยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกนะฮะเนาะ เพราะว่า ข้อมูลนะฮะในตัวเลขเนี่ยก็อยู่ในคลิปนี่แหละนะครับบางท่านก็เลื่อนดูตั้งแต่ตรงท้ายเนาะ นะครับเนาะยังไงก็ไม่เข้าใจสูตรหรอกนะครับเนาะซึ่งในล่าสุดนะครับในล่าสุดนี่หวยลาวนะครับออกไปที่ใน2846เนาะในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปในที่6ตัวนะครับ6ตัวนี้ก็จะเป็นในที่ใน4 4 6 2 8นะครับแล้วก็4 6นั่นแหละนะครับเนาะมาดูในเลขที่ออกนะฮะในเลขที่ออก28 28ตรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างนะครับก่อนหน้านี้นะฮะก็ออกไปในที่ใน8 8 4 2 8 7 8ถัดมาเป็น9 0 9 0 1 8นะครับ ก็จะมีในก่อนหน้านี้นะฮะที่ออก28นะก็จะเป็นในที่ใน5 4 1 8 2 8นะครับแล้วก็5 7 7 9 3 9นะครับถัดไปเลยนะฮะก็จะออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน5 2 7028นะครับแล้วก็ถัดมาเป็น51 0610นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน95 2808นะครับถัดมาเป็น4525แล้วก็76นะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะในเลขนะฮะในเลขที่ออก28นะครับเนาะ เท่าที่ดูแล้วนะฮะ จะออกเหมือนเดิมไหมกับ28ล่าสุดก็เพราะว่าออกล่างเหมือนกันเลย นะครับเนาะ แล้วก็ในตัวเลขนะครับที่ออก ในที่ใน46นะฮะ46ช่วงล่าสุดนะฮะที่ออกไปในที่ใน46ก็เป็นในที่40 8246นะฮะแล้วก็6 8 4 1 8 6เนาะก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน27อันนี้ก็จะมาจับดูสถิตินะครับ05ถัดมาเป็น26 7809นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะฮะก็ออกไปในที่0 0 5 4 6 6 7 7 6 6 8 3 5นะครับแล้วก็ช่วงล่าสุดนะฮะก็ออกไปในที่ใน3 9 8นะครับแล้วก็4 6แล้วก็จะเป็นในที่ใน8 8 5 7 3นะครับ และนี่ก็จะเป็นในเลขที่ออก46นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบได้ดูแล้วนะครับในเลขเด่นเนาะนะฮะในเลขเด่น ถ้าเหมือนครั้งก่อนนะครับมันก็มีช่วงล่าสุดเนี่ยนะฮะ ก็มีเด่น1เด่น8นะฮะ เอาตั้งแต่ใน4ตัวนะครับเนาะตัดข้างหน้าไปนะครับก็ มี1 1กับ8นะครับ1กับ8เนาะเหมือนในครั้งก่อนนะครับก่อน งวดที่แล้วนะครับ ก็มีเหมือนกันกับ5กับ4 5กับ4นะครับมันก็มาในเด่น4นะครับครั้งก่อนก็5กับ0 5กับ8นะครับชนกันใน5ก็คือออกมีใน5 7นะครับก็ล่าสุดก็แสดงว่าในเลขเด่นเนี่ยนะฮะในงวดวันจันทร์ที่9เนี่ยนะครับก็แสดงว่ามีในที่เด่น1เด่น1แล้วก็เด่น8นะครับเนาะ ซึ่งเท่าที่ดูนะฮะใน2งวดก่อนหน้านี้นะครับ1กับ8นี่จะคู่กับในตัวไหนครั้งก่อน7 5 5 4 5 4มา5 6 5 4มา5 6เป็นบน5 0 5 8มา5 7นี่เป็นล่างเป็นบน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ย้ำว่านะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่นะครับว่ามันพอจะจับกับตัวไหนเนี่ยได้บ้างนะครับ น่าจะงวดก่อนหน้าหรือเปล่า อันนี้เป็นล่าง06ล่าง บน น่าจะเป็นเลขบนเนาะเลขบนในช่วงล่าสุด งวดที่แล้ว5 5 5 4 4 6บนล่าสุด06อันนี้บนก็05เหมือนกัน05 06เดี๋ยวเด้อนะครับเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่นะครับ แต่ที่แน่นะครับเด่น1กับ8นะครับ1กับ8นะถ้าจะจับคู่เนี่ยจากที่ดูแล้วนะครับเนาะครั้งก่อนมันจับไปที่ในบนรอบนี้ถ้าจับนี่ก็ สลับกันในงวดนี้แล้วกันนะครับเนาะ เป็น8 8 6มันมาแล้วตรงนี้8 4 8 4หรือ8 1หรือ8 9อาจจะเป็นในที่ใน80ส่วน1นี้ก็จะเป็น1 1 1 8 1 6 1 9 1 0แล้วก็17เนี่ยล่าสุดนี่แหละนะครับแต่ที่แน่เน้น1กับ8ไว้แล้วกันนะครับสำหรับในงวดวันที่9นะครับวันจันทร์นะครับนี่แหละนะครับแต่ที่แน่1กับ8เนี่ย ติดไว้นะครับในที่ในเลขเด่นได้เลยนะครับก็ ใน2งวดที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็มาบนนะครับ0กับ1เด่นบนนะ1บนเนี่ยนะครับเนาะหรือ8บนเนี่ยนะฮะ3ตัวบนก็ขอให้มี1กับ8แล้วกันในเลขเด่นนะครับเนาะนี่แหละนะครับลองนำไปพิจารณากันนะครับหรือจะเป็นในชุดนี้นะครับที่จะมานะครับก็เดี๋ยวผมมีชุดสรุปให้นะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ